สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งที่ อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกันบ่อยนักนะครับ คือผลกระทบของการทำคีโมต่อสมอง หรือที่บางคนเรียกว่า chemo brain
ค่ะ หรือชื่อทางการแพทย์คือ CRCI นะคะ Chemotherapy Related Cognitive Impairment ค่ะ
ครับ ซึ่งเอกสารที่เราได้มานี่ดูน่าสนใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ คือภาวะนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านความคิดความจำที่เจอได้หลังทำเคมีบำบัดนะคะ
ครับผม
จริงๆ พบได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ บางรายงานบอกว่าอาจจะถึง 75%ระหว่างหรือหลังรักษาเลย
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีประมาณสัก 35%ที่อาจจะมีอาการต่อเนื่องไปอีกหลายเดือนหรือเป็นปีก็มีค่ะ
อาการมันเป็นยังไงบ้างครับ ที่พบบ่อย
ก็อย่างเช่นหลงลืมง่ายขึ้น รู้สึกเหมือนสมองมันตื้อๆ เบลอๆ คิดช้าลง หรือว่าไม่มีสมาธิจดจ่ออะไรนานๆ ไม่ค่อยได้ค่ะ
ๆฟังดูรบกวนชีวิตประจำวันเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ มันไม่ใช่ว่าผู้ป่วยคิดไปเองนะคะ มันมีกลไกทางชีวภาพจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังภาวะนี้ค่ะ
ครับ แล้วเอกสารที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้เขาเน้นไปที่ประเด็นไหนเป็นพิเศษครับ
เอกสารฉบับนี้เนี่ยเขาไปรวบรวมงานวิจัยล่าสุดเลยค่ะ ปี 2024 ที่ไปสำรวจสารจากธรรมชาติ
อ๋อ แสนธรรมชาติ
ค่ะ ว่ามีตัวไหนบ้างที่มีศักยภาพพอจะช่วย ประคับประคองสมองในภาวะนี้ได้บ้าง มีเป็น 10 ตัวเลยนะคะที่เขารวบรวมมา
โห น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าเรากำลังมองหาตัวช่วยจากธรรมชาติ มาเสริมกับการรักษาแผนปัจจุบัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการพิจารณาเครื่องมือจากธรรมชาติ ควบคู่ไปกับวิทยาศาสตร์ค่ะ
ดีเลยครับ งั้นก่อนจะไปดูตัวอย่างสารช่วย อธิบายนิดนึงได้ไหมครับว่า ตามเอกสารเนี่ย เคมีบำบัดมันไปกระทบสมองเราได้ยังไงบ้าง กลไกหลักๆนะครับ
ได้ค่ะ คือแบบสั้นๆนะคะ ตามที่เอกสารสรุปมาเนี่ย หลักๆ เลยก็คือ ยาเคมีบางตัว อาจจะไปกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันในสมองที่ชื่อว่าไมโครเกลีย
ไมโครเกลีย
ค่ะ ให้มันทำงานมากเกินไปหรือทำงานผิดพลาด แล้วก็ปล่อยสารที่ก่อการอักเสบออกมา อย่างพวก TNF alpha IL-1 beta อะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ เหมือนระบบป้องกันในสมองมันทำงาน overload ไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องภาวะเครียดออกซิเดชัน คือมีอนุมูลอิสระเยอะขึ้นจนไปทำลายเซลล์
ครับ คล้ายๆ สนิมในร่างกาย
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ยังไปกระตุ้นให้เซลล์ประสาทบางส่วนมันตายไป หรือที่เรียกว่า apoptosis
ครับผม
แล้วก็ยังไปลดการสร้างเซลล์ประสาทใหม่หรือ neurogenesis โดยเฉพาะในส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งสำคัญกับความจำมาก
โห กระทบหลายจุดเลย
ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังกระทบการทำงานของไมโทคอนเดรียที่เป็นเหมือนโรงงานพลังงานของเซลล์ด้วยค่ะ
ฟังดูซับซ้อนแล้วก็เสียหายได้หลายระบบในสมองเลยนะครับเนี่ย เอาล่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าสารธรรมชาติที่ว่าเนี่ย พอจะเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้าง
ค่ะ เนื่องจากเวลามีจำกัด อาจจะขอยกตัวอย่างเด่นๆ สักตัวสองตัวนะคะ เริ่มจากตัวที่คนไทยคุ้นเคยกันดีเลย ขมิ้นชันค่ะ
ขมิ้นชันใช่เลยค่ะ
ค่ะตัวนี้เหมือนจะมีอะไรมากกว่าแค่ใส่ในแกงนะคะ
แน่นอนค่ะ สารสำคัญในขมิ้นชันก็คือเคอร์คูมิน เคอร์คูมินนะคะ เอกสารชี้ว่าจุดเด่นของมันเลยคือฤทธิ์ต้านการอักเสบ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระครับ
ครับ แล้วกลไกที่เขาพูดถึงในเอกสารนี้เป็นยังไงคะ
คือเขาพบว่าเคอร์คูมินเนี่ยอาจจะไปช่วยปรับลดการทำงานของเส้นทางการอักเสบหลักๆ ในเซลล์อย่าง NF kappa B kappa B pathway นะฮะ
อ๋อ เหมือนไปปิดสวิตช์การอักเสบ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มระดับเอนไซม์ที่ร่างกายใช้ต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วด้วย เช่น SOD CAT Glutathione GSH พวกนี้ครับ
ครับผม แต่ว่ามีประเด็นสำคัญคือเคอร์คูมินตามธรรมชาติเนี่ยมันดูดซึมเข้าร่างกายค่อนข้างยาก แล้วก็ผ่านเข้าสมองหรือแนวกั้นเลือดและสมอง blood brain barrier ได้น้อย
อ้าว แล้วอย่างนี้จะไปช่วยในสมองได้ยังไงครับ
ค่ะ นี่เลยเป็นความท้าทาย ซึ่งงานวิจัยหลังๆ โดยเฉพาะในสัตว์ทดลองนะคะ เขาพบว่าการทำให้อยู่ในรูปแบบนาโนเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มการดูดซึมและขอบให้มันผ่านเข้าสมองได้ดีขึ้น
อ๋อ ต้องมีเทคโนโลยีช่วย
ใช่ค่ะ แล้วผลในสัตว์ทดลองที่ใช้รูปแบบนาโนเนี่ยก็พบว่าช่วยเรื่องความจำแล้วก็ลดการอักเสบในสมองได้จริงค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่เรากินขมิ้นชันเป็นผงหรือเป็นแคปซูลทั่วไปแล้วจะได้ผลเหมือนในงานวิจัยเป๊ะๆ ต้องดูรูปแบบด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องรูปแบบและปริมาณสำคัญมาก
ครับ แล้วตัวต่อไปล่ะครับ เห็นว่ามี EGCG จากชาเขียวด้วย ตัวนี้คล้ายเคอร์คูมินไหมครับ หรือว่ามีอะไรต่างออกไป
EGCG หรือ Epigallocatechin gallate นะคะจากชาเขียว ก็มีคุณสมบัติต้านอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นจุดร่วม
ครับ
แต่กลไกที่เอกสารพูดถึงเพิ่มเติมคือ มันอาจจะไปช่วยปรับการทำงานของเซลล์ไมโครเกลีย ที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่ามันทำงานผิดพลาดไป ให้กลับมาสมดุลขึ้น
อ๋อ เหมือนเป็นตัวช่วยปรับจูน
ค่ะ แล้วก็อาจจะช่วยปกป้อง dendrites ซึ่งเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากเซลล์ประสาททำหน้าที่รับสัญญาณไม่ให้ถูกทำลาย
ครับผม
และบางงานวิจัยยังชี้ว่ามันอาจจะไปกระตุ้นการสร้าง BDNF ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในการเติบโตและอยู่รอดของเซลล์ประสาท รวมถึงการสร้างเซลล์ใหม่ด้วยค่ะ
โห ฟังดูดีเลยนะครับ แล้วผลในสัตว์ทดลองเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EGCG
ก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะ ช่วยเรื่องการเรียนรู้และความจำในโมเดลสัตว์ทดลองที่ได้รับผลกระทบจากยาเคมีบำบัดค่ะ
นอกจากขมิ้นชันกับชาเขียวแล้ว เอกสารมีพูดถึงตัวอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ แบบสั้นๆ ก็ได้ครับ อย่างสมุนไพรไทยเรามีบ้างไหมครับ
มีค่ะ เอกสารมีการอ้างอิงถึงเถาวัลย์เปรียงขาวของไทยเราด้วยนะคะ
อ๋อเถาวัลย์เปรียง
ใช่ค่ะ ว่ามีงานวิจัยในสัตว์ทดลองที่พบว่าสารสกัดจากเถาวัลย์เปรียงขาวเนี่ยมีกลไกช่วยลดการอักเสบในสมองส่วนฮิปโปแคมปัสได้เหมือนกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ เป็นสมุนไพรใกล้ตัวเลย
ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่คือเออร์โกไทโอนีนค่ะ
เออร์โกไทโอนีน
ค่ะ พบได้ในเห็ดบางชนิด เช่นเห็ดหอม เห็ดนางรม พวกเนี้ยนะคะ ตัวเนี้ยมีความพิเศษคือ ร่างกายเรามีตัวขนส่งเฉพาะ specific transporter ที่จะพามันเข้าสู่สมองได้โดยตรงเลยค่ะ
โอ้มีช่องทางพิเศษเข้าสมองเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็กำลังมีการศึกษาถึงบทบาทในการปกป้องสมองจากภาวะต่างๆ รวมถึง CRCI ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วมีสารธรรมชาติหลายตัวเลยนะครับ ที่มีศักยภาพ แต่ผมว่าต้องมีข้อควรระวังแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เอกสารย้ำชัดเจนหลายจุดเลยนะคะว่า
ครับ
1 คือ งานวิจัยส่วนใหญ่มาก ๆ ยังอยู่ในระดับสัตว์ทดลองนะคะ ผลในคนยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะมาก
ครับ อันนี้สำคัญ
2 คือ ปริมาณสารที่ใช้ในงานวิจัยพวกนี้มักจะสูงกว่าที่เราได้รับจากการกินอาหารตามปกติมากค่ะ
จริงด้วยครับ กินขมิ้นกินเห็ดคงไม่ได้โดสสูงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ 3 คืออย่างที่คุยกันเรื่องเคอร์คูมิน รูปแบบเฉพาะ เช่น รูปแบบนาโน อาจจะจำเป็นเพื่อให้มันดูดซึมและเข้าสมองได้ดี ซึ่งอาจจะไม่ได้หาได้ทั่วไป
ครับผม
และ 4 คือ ข้อมูลเรื่องความปลอดภัยในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้ร่วมกับยาเคมีบำบัดในผู้ป่วยจริง ๆ เนี่ย ยังมีจำกัดมาก ๆ ค่ะ เราไม่รู้ว่ามันอาจจะมีปฏิกิริยาต่อกันหรือไปรบกวนการรักษาหลักหรือเปล่า
อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ต้องย้ำว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์โดยเด็ดขาดนะคะ
ครับ
ผู้ป่วยหรือผู้ที่ดูแลผู้ป่วยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลก่อนเสมอ โดยเฉพาะถ้ากำลังอยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัดหรือการรักษาอื่น ๆ ค่ะ
ชัดเจนมากครับ ขอบคุณที่เน้นย้ำจุดนี้ งั้นสรุปแล้วการศึกษาเรื่องสารธรรมชาติเหล่านี้ มันบอกอะไรกับเราได้บ้างครับ ในมุมมองจากเอกสารนี้
อาจจะบอกได้ว่าถึงแม้สารพวกนี้จะยังไม่ใช่ยารักษาภาวะ CRC โดยตรงในตอนนี้นะคะ
ครับ
แต่การที่เราได้ศึกษาและทำความเข้าใจกลไกของมันเนี่ย มันก็ให้ความหวังแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงแนวทางที่น่าสนใจในอนาคต ที่เราอาจจะหาวิธีมาช่วยสนับสนุนการทำงานของสมองผู้ป่วยได้
ครับ เหมือนเป็นการหาเครื่องมือเสริม
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะเชื่อมโยงความรู้จากธรรมชาติ เข้ากับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อมารับมือกับภาวะที่มันซับซ้อนอย่าง CRC ค่ะ มันแสดงว่ามีการค้นคว้าหาทางช่วยอยู่ตลอด
อยู่ในครัว มองชาเขียวที่เราดื่ม หรือแม้แต่สมุนไพรใกล้ตัวอย่างเถาวัลย์เปรียง ด้วยมุมมองที่ต่างออกไปจากเดิมบ้างไหมครับ
อืก็น่าคิดนะคะ
อาจจะลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกครับ
ยินดีค่ะ